ถ้าเรามักสร้างมโนกรรมบ่อยแต่ไม่ได้สร้างกายกรรมและวจีกรรมล่ะครับ มโนกรรมเนี่ยฮะถึงแม้คุณมีมโนกรรมคุณเกิดการพร่ำบ่นในใจ นะครับ แต่คุณไม่ได้แสดงเป็นวาจาออกมา คุณมิได้แสดงเป็นกายกรรมออกมา 1. มโนกรรมนี้ มันจะสามารถไปเหนี่ยวเอาสัญญากรรมตัวเก่าที่มันเก็บสะสมในจิตใต้สำนึกให้ผุดขึ้นมา ให้คุณต้องชำระชดใช้ 2. จะเกิด เป็นวิบากกรรมที่คุณจะเป็นคนที่ ไม่มีความสุขในชีวิตในขณะที่คุณอยู่ท่ามกลางคนมากมายที่เขาให้กำลังใจคุณ อยู่ท่ามกลางชีวิตที่มีเงินมีทอง แต่คุณจะรู้สึกว่ามันทุกข์รู้สึกว่ามันขาดจากข้างใน แม้มีคนรักอยู่ข้างกาย คนรักให้คุณดูแลคุณต่างๆแต่มโนกรรมของคุณคือคุณรู้สึก เขาเรียกว่า mindset ไม่ผ่านความคิดไม่ผ่าน จิตยังมีความคิดไม่ดีอยู่ นะฮะต่อให้มีคนรักที่ดี สมมุตินะ แต่คุณจะรู้สึกว่าความรักนั้นเนี่ยไม่เคยพอ คุณจะกลายเป็นคนที่เรียกร้อง เรียกร้องเรียกร้องในขณะที่ คนรักนั้นของคุณเนี่ย ก็ดีกับคุณเสมอเสมอ โอเคไหมครับ ข้อ3คือผลลัพธ์จากมโนกรรมนี้ มันจะทำให้ <coughs> กรรมบางตัวของคุณเกิดการย้อนกลับมาแว้งกัดคุณอีกครั้งหนึ่ง มันทำให้เรื่องบางเรื่องที่คุณจะจบไป มันไม่จบครับ เช่นสมมุติคุณเป็นคนที่เกลียดคนโกง แต่คุณอาจจะไม่ได้ไปพูดด่าเขานะ หรือไม่ได้ไปทำร้ายเขา แต่คุณรู้สึกไม่ชอบเลยไอ้พวกคนโกงไอ้พวกคนหัวหมอไอ้พวกคนหน้าตาแบบเนี้ย ผลลัพธ์จากมโนกรรมนะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยดึงดูดลักษณะคนนิสัยแบบเนี้ย วนเวียนเข้ามาหาคุณ ให้คุณรู้สึกไม่ชอบขุ่นเคืองหมองใจถึงแม้เขาอาจจะมิได้ทำร้ายอะไรคุณทางกายภาพ แต่คุณจะรู้สึกว่าอยู่ใกล้คนแบบนี้รู้สึกหงุดหงิดทุกข์ใจ มันจะกลายเป็นกรรมที่เป็นความทุกข์ในใจของตัวเองครับ และลักษณะกรรมแบบนี้ต่อให้คุณพยายามสร้างบุญภายนอก นะแต่มโนกรรมที่มันมีเยอะมากๆเนี่ยมันจะไปขัดกระแสบุญของคุณ ทำให้บุญที่คุณควรจะได้รับมันจะไม่สุด โอเคไหมครับ ฉะนั้นการแก้ไขมโนกรรมก็คือ คุณจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรครับ มองโลกใหม่ หาการเรียนรู้ของสิ่งนั้น หาข้อดีของสิ่งนั้นให้เจอ โอเคไหมครับ เช่น หาข้อดี ของคนเนี้ย ไอคนที่มาคดโกงเราอ่ะ หาให้เจอสิ คนลักษณะบุคลิกแบบนี้โหงวเฮ้งแบบนี้ นิสัยแบบนี้ เขามีข้อดีอะไรบ้าง ถึงแม้คุณจะไม่ชอบเขาก็ตาม หาให้เจอครับ แล้วฝึกหาบ่อยๆ หาข้อดีของเขาให้เจอ เหมือนกันครับ แล้วผลจากมโนกรรมเนี่ย ต่อให้ไม่เป็นวจีกรรม ไม่เป็นกายกรรม คนที่มีมโนกรรมเยอะๆ มักจะเป็นคนที่ไม่ยอมรับตัวเอง ไม่ยอมรับตัวเอง ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง คิดลบกับตัวเอง คุณก็ต้องฝึกที่จะเห็นคุณค่าของตัวเองสิ ว่าตัวคุณมีข้อดีอะไรบ้าง อย่างน้อยการที่คุณสามารถมีชีวิตอย่างทุกวันนี้ได้เนี่ยฮะ ถ้าไม่ใช่เพราะเป็นคนมีบุญเนี่ย คุณจะอยู่มาถึงทุกวันนี้ได้ไหมครับ ทุกวันนี้ที่มีลมหายใจอยู่ได้ เพราะบุญเก่าที่คุณยังมีอยู่ นั่นแหละทุกท่านครับ ให้หาข้อดีให้เจอ หาข้อดีจากการมีชีวิตอยู่ของคุณให้ได้